เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
เรียน ท่านประธานผม รังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ขออภิปรายนะครับเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ซึ่งได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ทรง ลงพระปรมาภิไธย แต่ทว่าได้พ้นระยะเวลา เก้าสิบ วัน โดยที่พระมหากษัตริย์มิได้พระราชทานร่างพรบดังกล่าวนะครับกลับคืนมา ท่านประธานครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก หากนายกรัฐมนตรีนำร่างพรบที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาฉบับใดขึ้นทูลเกล้าถวาย แล้วปรากฏว่า พระมหากษัตริย์ มิได้ทรงลงพระปรมาภิไธย ไม่ว่าจะด้วยไม่ทรงเห็นชอบและพระราชทานคืนมายังรัฐสภา หรือจะด้วยมิได้พระราชทานคืนมาภายในระยะเวลาที่กำหนดคือ เก้าสิบ วัน ร่างพรบดังกล่าวจะไม่สามารถประกาศในราชกิจจานุเบกษา และให้ใช้บังคับเป็นกฎหมายต่อไปได้ โดยตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับได้กำหนดว่ารัฐสภาจะต้องปรึกษาร่างพรบฉบับนั้นใหม่ ถ้ารัฐสภามีมติยืนยันตามเดิมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ให้นายกรัฐมนตรีนำร่างพระราชบัญญัตินั้นขึ้นทูลเกล้า ถวายอีกครั้งหนึ่ง หากมิได้ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชพระราชทานคืนมาภายใน สามสิบ วัน ก็ให้นำพรบนั้นประกาศ บังคับใช้เสมือนหนึ่งว่าได้ลงพระปรมาภิไธยแล้ว อย่างไรก็ตามครับท่านประธาน ประเทศไทยนั้นมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เรายึดถือหลักการปกเกล้าแต่ไม่ปกครอง ดังเช่นในรัฐธรรมนูญมาตราสามก็บัญญัติไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระประมุขทรงใช้อำนาจนั้นผ่านทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ดังนั้นองค์กรที่จะต้องเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการจึงอยู่ในฐานะ ที่จะถวายคำแนะนำแด่พระมหากษัตริย์ ในการใช้อำนาจนั้นได้ ซึ่งในกรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงลงพระปรมาภิไธย ร่างพรบฉบับนี้ ผู้ที่อยู่ในฐานะที่จะถวายคำแนะนำได้ ก็คือตัวผู้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงพระทรงลงพระปรมาภิไธยนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กรณีนี้นะครับจึงอาจมาจากกรณีที่ซึ่งน่าจะเป็นพลเอกประวิตรแล้วนะฮะ เป็นผู้ถวายคำแนะนำแด่พระมหากษัตริย์ไม่ให้ลงพระปร พระปรมาภิไธยก็เป็นไปได้ ซึ่งในอดีตนะครับ ก็มีกรณีที่อาจจะเทียบเคียง เช่นกรณีร่างพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และร่างพรบเหรียญ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งผ่านการพิจารณาของสภาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ารัฐบาลนะครับในเวลานั้นนะครับเพิ่งจะมาตรวจพบ ว่าร่างพรบดังกล่าว มีความผิดพลาดในจุดต่างๆจึงได้แถลงยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นการถวายคำแนะนำแบบอ้อมๆให้พระมหากษัตริย์ในขณะนั้นคือ รัชกาลที่เก้าทรงยับยั้งร่างพรบทั้งสองฉบับในเวลาต่อมา ทว่านะครับ เมื่อเรามาดูในกรณีนี้ กรณีของร่างพระราชบัญญัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฉบับนี้ ตามหนังสือนะครับที่สำนักนายกได้แจ้งมายังรัฐสภา ไม่ได้มีการระบุเอาไว้เลยนะครับ ว่ากรณีนี้เนี่ยมีสาเหตุเกิดจากอะไร ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ชี้แจง เท่าที่ผมทราบนะครับจับใจความก็คือท่านได้คาดเดา ว่าน่าจะมีสาเหตุจากอะไร นั่นหมายความว่ารัฐบาล ก็ไม่ทราบ ว่าการวีโต้กรณีนี้ เกิดจากอะไรกันแน่ ท่านประธานครับ ผมและพรรคก้าวไกลนะครับ เราไม่ได้มีข้อขัดข้องอะไรต่อเนื้อหาสาระ ของพรบเครื่องราช อิสริยาภรณ์ฉบับนี้ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันคือการวีโต้ร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบจากผู้แทนของประชาชน ผ่านการพิจารณาทั้งในชั้นสส สามวาระและในชั้นสวอีกสามวาระ ใช้เวลา และค่าใช้จ่ายไปก็มิใช่น้อยนะครับ โดยผู้วีโต้นะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็คือพระมหากษัตริย์ที่ในทางหลักการแล้วมิได้ทรงใช้อำนาจด้วยพระองค์เอง ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นที่รัฐบาล ซึ่งเป็นผู้ที่รับสนองพระบรมราชโองการ จะต้องชี้แจงต่อรัฐสภา ที่กำลังจะลงมติต่อจากนี้ ให้ทราบนะครับถึงสาเหตุของพรบฉบับนี้ ว่ามันมีปัญหาเกิดจากอะไร ทำไมนะครับร่างพรบฉบับนี้ ซึ่งมี ต้นกะต้นทางการเริ่มต้นจากครม.แท้ๆถึงถูกวีโต้ สิ่งที่สภาเราอยากจะได้ยิน ไม่ใช่แค่การคาดเดาครับ แต่คือสาเหตุจริงๆว่าเกิดจากอะไร ท่านประธานครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ ในการทำหน้าที่ของพวกเรา ค่าใช้จ่าย ที่เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ในการใช้จ่ายเพื่อผ่านกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะครับสสแต่ละท่านที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัด ต้นทุนค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าไฟฟ้าต่างๆมันมีราคาและเป็นจำนวนมาก ดังนั้นสิ่งที่สภาเราต้องการที่จะรับทราบก็คือเพราะเหตุใดกฎหมายที่ครม.เป็นผู้เสนอ จึงไม่สามารถ ที่จะผ่าน ในส่วนของการลงพระปรมาภิไธยได้ คาดเดาอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ การที่ผมอภิปรายตรงนี้นะครับเจตนารมณ์ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจน เพราะมิเช่นนั้นนะครับ มันจะกลายเป็นบรรทัดฐาน ที่จะเกิดขึ้นต่อไป ว่ากฎหมายที่ถูกวีโต้ เราในฐานะตัวแทนประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้อย่างเพียงพอต่อข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แล้วการชี้แจงของรัฐบาลแบบนี้ ด้วยความเคารพนะครับท่านประธาน การชี้แจงแบบนี้ ไม่ได้เป็นการชี้แจง ที่เป็นการปกป้องนะครับ พระมหากษัตริย์ เพราะท่านได้แต่คาดเดา โดยไม่ได้ชี้แจงเหตุผล ถ้าท่านบอกว่าจะมีกฎหมายฉบับนี้หรือไม่มีกฎหมายฉบับนี้ สาระไม่ต่างกัน แล้วท่านจะเสนอกฎหมายฉบับนี้ไปทำไม ทำไมท่านไม่เสนอกฎหมาย ที่มีความจำเป็นต่อการบริหารบ้านเมือง เราจำเป็นต้องใช้สภานะครับให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ถ้ากฎหมายที่ท่านคิดว่าจะมีหรือไม่มีค่าเท่ากันเสนอมาแบบนี้ มันเป็นการตัดโอกาสกฎหมายฉบับอื่นครับ ทั้งหมดนี้ จึงเรียนไปยังท่านประธาน ถึงท่าน รองนายกรัฐมนตรี ว่าผม มีความคาดหวัง ถึงการชี้แจง ที่ประกอบไปด้วยเหตุผลที่มีน้ำหนักมากกว่าการคาดเดา การตอบว่าไม่รู้ ว่าสาเหตุลึกๆคืออะไร ผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สภาของเรา อยากจะได้ยินหรืออยากจะรับทราบนะครับเราอยากจะรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับมีท่าน